จับกลุ่มกัน
รถต๊อกต๊อก
รถ kokkok คักบ่
คักคักแม่
คักลายว่ะ
หลาย
มาตับ ที่อ่ะ มันแต่แซ่บ
ต้องได้ใส่ไฟ
เอาเคฟมา
ชมดาวฮ้อนมีแห่
ขี่รถ kokkok ครั้งแรก
อยู่แถวอันต้องงัดค้ำมันบ่
โดยทงตุ่ม โรงเรียนเหลียวโต
เจ้าบ่ทายวะเจ้ากระทายเนี่ย เจ้าเลยจะบอกว่าทายคนเมื่อยเราไปที่บ้านทาย เจ้ากระทายว่าเจ้าทายรถในแม่ บ่มีซีทเบลต์เนาะ ตอนนี้กำลังสิออกไปหับวิวลานก่อน แล้วก็จึงสิไปสวนเจ้าอนุวงศ์ เสียงรถ
รถติด
ไฟแดงตาย เดี๋ยว มาแม่ไอ้นั่นน่ะ มาแม่มาแม่มาแม่
พาไปตุ้ยไม่ขี่รถ
ไม่ห้องบ้านห้องไหนเนี่ย
เข้าห้องตลก
ฮะ
เข้าห้องตลาด
โอ้
ว่าเข้าหันเลยแล้วก็
เออ
เนี่ยตลาด
เออ ตลาดแรง ตลาดแรงเรา
เอ่อ
ก็แม่นอะไร
ขี่ก็ก็
เจอลูกค้าแบบนี้ก็โยนมาให้กัน บอก
สบายดีเด้อทุกคน
บ้าน
บ้านเราก็ป่านนั่นแหละบ้านเราก็ป่านนั่นแหละ ใช่อยู่เมืองไทยมันตีกันได้บอกรถจักรตีกันใช่
ถ้ามันจำเป็นแท้ๆนั่งนี่ก็ได้บ่ถ้าสมมติมีคนน้อยๆมา
เอ่อ ว้าว
ใครจะมาต่อนั่นลูกนั่นกัน
มาหาบิว
เนาะ ยังใครใครอยู่เมืองไทยนี่บ่ได้เลยนี่นะ ชาวลูกภาษาไทยนี่ แต่หมอนี่ที่มันบุคคลมาบัวควรควรอนุโลมแล้วเว้ย
มาหับบิวลัน
你想吃蛋糕吗？
รถยังก็
รถต๊อกต๊อก
รถกอกกอก
แม่
คันสีหยัง
อันสีม่วง
คันสีส้ม คันสีส้มไอบิว
อันสีส้ม
ไปไป
มัน เดินกันเถอะ
เออย่างไปก่อนบิวคักบ่บิว
หัก
ขี่รถกอกกอกคักบ่
หักหักแม่
คัก คักลายวะ
หักไหล อึบอึบอึบ
มื้อหน้าจิกมื้อหน้าขี่อีกว่ะ
พอพ่อจะไปพอพ่อจะไปเรียนตกก๊อกซะ
รถได้โบแม่
หึ
รถได้โบเด๋
รถไอโบ
อืม
รถไอโบอยู่งั้น
แม่เอามาสมัคร
พอได้เอามาขี่รถอันนี้มา
บ่
รถหนัง
ขี่รถกอกกอกมา
เอา อีฮอเด๋
ชิดเออนั่นนั่น
จะพอไปเรียก
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาษาอังกฤษเป็นบอลเนี่ย พาพอทุกๆไปเรียนสวนเจ้าเลย ก็ไม่ไปบิวเล่นเลย มามาผ่านกัน แอน แอนเอาไป ไปก็ไปนอน
จอดอยู่อันนั้นรูปปั้น
แม่
ดูดูดู
ไม่ อย่างว่า อย่างว่าเนี่ย
ไหน
มันอะไรวะ
สวนเจ้าอนุวงศ์
ส่วนเจ้า ส่วนเจ้าอนุวงศ์
ไม่ว่าว่านะ
เนี่ยตอนนี้ฮอดสวนเจ้าอนุวงศ์
เออมีน้ำโขงกับมีอู้สวนนั่นที่ไหน
อ๋อเป็นเห็นสไลเดอร์
อะไรดู อย่าขี่ขี่บ่ได้มันฮ้อน
เอา
ที่ดาดหำเจ้า
มันได้ก็ได้
เออมันดาดบ่ได้ยังไง มันมันจะดาด
นี่เด็ก
เอ้าลูกบนับคือน้อง
ยังได้เลย
เนี่ยอ่ะ
น้ำหนึ่งถึงสิบ
อืม อ๋อซื้อน้ำ น้ำแดง อันใส่น้ำก้อนหน่อยหนึ่งนะ กินน้ำกินซาก่อน
เครื่องเดียวเนาะ
โดยใช้เครื่องหนึ่ง บอสออกออกอีก ให้บิว
เนาะ
โดยโดย
คือใส่ห้องน้ำ
มาตัก ที่อ่ะ อร่อย ใกล้จะฮอดปีใหม่สงกรานต์ ดอกคูณเป็นลายลาย ดอกคูณสีเหลือง เดี๋ยวตัวอย่างเดียว
แม่มันขายหนังบ้ามึงแม่
เฮ้ยมือมันอ่ะ โอ้ยบิว โอ้ยมันเป็นอย่าง มันเป็นอย่าง
อย่าง
อย่างไป
โอ้มันบูจ้าจ๋า
มันโบกัส
ข้าวนี่
เนี่ย
อย่าอย่า
เนี่ย
นี่มันหนัง
ไป
จับตัว
โซนขายเสื้อผ้า จะไปใส่
วิธีเซเว่
เอาย่างไปก่อน เล่นไปละไอ้บิวนะ เอามากระเป๋านะเอากระเป๋ามา เอาเอามาให้แม่ดีๆ
ยัง
จะรุดเลย หนึ่งสองสามเอามันขึ้นมาลง เอาเอาก้นเอาเตะก้นลงแม่เอาเตะก้นไป เอามาได้อ่ะเออเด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 
ใจไป ใจ
อืม
ไปแล้ว
ขึ้นไหมขึ้นไหมเอื้อยสิลงหัน ขึ้นไหมไป อ๋อแม่เอื้อยสิลงนะ
เร็วๆนะคะ
อ๋อเอาไหมเอาไหมแม่ไม่เห็น เอาไหมเบล เอา <laughs>
แม่มามองที่ เอาขึ้นไปทำไม
เอานั่งดีๆบ่ไม่ดีง่ายหัวซักน่ะ <laughs> ย่างย่างเหรอ ฮะ
เติบ
ไปไปไป ย่างไปท่าประตูเขาซื้อของเล่นให้มาเยี่ยวก่อน นี่เราเมียนเลยนี่ เราเมียนล่ะ ขอบใจแม่แล้ววะพี่หน้ามา ขอบใจแม่แน่ <laughs> ร้านไหน ไปไปทางนั้นเออย่างไหม ไป เอา เคฟ แถวส้มตำ ปิ้งไก่ยังพันลง
มันมันมันบ่ฮ้อน
<laughs> ปิ้งปลาหมึก โอ้เจนลูกซีน ปิ้งกว่ามี มันแต่แซ่บ
เอาตัวนี้ ของคอย
อย่างเบาๆนั่งกิน
ตำครบทุกตำเลย แต่
ต้องได้ใส่ไฟนะ
ไม่ใช่มาตรการน้ำมันคอมันน่ะท่านท่านไปแล้วบ่ดื้อ
พากันนั่งกินข้าว กินแล้วล่ะ กินแล้วละย่างต่อ ต้องหารถ kokkok ฮะ เอาเคฟมา เอาเคฟแผ่นหนึ่ง แผ่นเท่าใด
อันนั้นต่างกันบอกอันนั้นกล่องบ่อนนั่งอันนี้ใหญ่กว่า
อ่า
ราคาต่างกัน
กับบริษัทกำหนดนางได้สามคน อ่าค่าเช่ารถสองแสนห้า
เอ่ออันนี้สามแสน
อันนี้สามแสนนางได้หกคน แต่ราคาแอปต่างกันนะ
เอ่อ
โอ้ อยู่แล้วเนาะ นาย
อืม
ค่อยเห็นสกายมาให้อยู่ค่อยเห็นสกายจะมา
ครับที่นักเรียนครับ อ้อมบริเวณนี้เลยนะ มีงานนะเป็นจะนิดนึง ถ้าท่านบ่มีงานนี่มันจะติดแต่ช่วง ห้าโมงเจ็ดโมงแต่เนี่ย จ่ายเจ็ดโมงไปแล้วก็เริ่มตา
เขาเริ่มปีใหม่ เขาเริ่มปีใหม่
นี่ก็
ใจประตูรถ ประตูรถ เออ
มันเราย่านมาเราใช่ไหม
เราก็โค้งเป็นน้ำมูกจะได้ล่ะ
เออ
เขาก็คุกจนออกไป
สามแยกสีไข่ ใจเย็นนะ ยกมือพร้อม ใจเย็น
เป็นนางแล้ว
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ